มาตรา เก้าสิบทับสามสิบสาม เป็นเรื่องการหักกลบ หนี้ในคดีฟื้นฟูกิจการ มาตรา เก้าสิบทับสามสิบสาม ถ้าเจ้าหนี้ซึ่งมีสิทธิ์ ขอรับชำระหนี้ในการฟื้นฟูกิจการคือเป็นหนี้ก่อน ก่อนฟื้นฟูกิจการ ถ้าเจ้าหนี้ซึ่งมีสิทธิ์ขอรับชำระหนี้ในการฟื้นฟูกิจการ เป็นหนี้ลูกหนี้ในเวลาที่ มีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการ เจ้าหนี้นั้นอาจใช้สิทธิ์ หักลบกลบหนี้ได้ เว้นแต่เจ้าหนี้ได้สิทธิ์เรียกร้อง ต่อลูกหนี้ภายหลังที่ ศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการ ปวิแพ่งมาตรา สามสี่หนึ่ง วรรคหนึ่ง ถ้าบุคคลต่างคนต่างมีความผูกพันซึ่งกันและกันในมูลหนี้อันเป็นวัตถุเป็นอย่างเดียวกันและหนี้ทั้งสองรายถึงกำหนดชำระไซ ท่านว่าลูกหนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งย่อมหลุดพ้นจากหนี้ของตนด้วยการหักกลบลบหนี้เพียงเท่าจำนวนที่ตรงกันในมูลหนี้ทั้งสองฝ่ายนั้นเว้นแต่สภาพแห่งหนี้นั้นจะไม่เปิดช่องให้หักกลบลบลบหนี้กันได้ปวิแพ่งมาตรา สามสี่สอง วรรคสองการแสดงเจตนาดังกล่าวในวรรคก่อนท่านว่ามีผลย้อนหลัง ไปจนถึงเวลาหนี้ทั้งสองฝ่ายนั้นอาจหักลบ กลบหนี้กันได้เป็นครั้งแรกปวิแพ่งมาตรา สามสี่สี่ สิทธิเรียกร้องใดๆยังมี ยังมีข้อต่อสู้อยู่สิทธิเรียกร้องนั้นท่านว่าหาอาจเอามาหักลบกลบหนี้กันได้ กันได้ไหมอันหนึ่งอายุความย่อมไม่ ตัดรอนการหักลบกลบหนี้แม้สิทธิเรียกร้องขาดอายุความแล้วแต่ในเวลาที่อาจหักลบกลบหนี้กับสิทธิเรียกร้อง อีกฝ่ายหนึ่งได้นั้นสิทธิยังไม่ขาด ประเด็นที่น่าออกข้อสอบก็คือหลักเรื่องการหักลบกลบหนี้ในการฟื้นฟูกิจการสิทธิในการหักลบกลบหนี้ไม่อยู่ภายใต้บังคับสภาวะ พักการชำระหนี้ดังนั้นเจ้าหนี้สามารถใช้สิทธิหักลบกลบหนี้ได้ จะต้องเข้าเงื่อนไขดังต่อไปนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ในเวลาที่ศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการลูกหนี้และเจ้าหนี้ต่างเป็นหนี้ซึ่งกันและกัน หนึ่งจุดสอง วิธีการแสดงเจตนาหักลบกลบหนี้ ได้โดยทำให้ถูกต้อง หนึ่งจุดสาม เจ้าหนี้จะต้องไม่สิ้นสิทธิ์ ในการที่จะหักลบกลบหนี้ มาดูการสิ้นสิทธิ์ ทั้งนี้ การสิ้นสิทธิ์ขอหักลบกลบหนี้เกิดได้สามกรณีกรณีแรกเจ้าหนี้ได้ชำระหนี้ในส่วนของตน กรณีที่เจ้าหนี้ได้ชำระหนี้ในส่วนของตน ต้องรับผิดแก่ลูกหนี้แล้วในส่วนที่เจ้าหนี้ต้องรับผิดต่อลูกหนี้ ย่อมหมดสิ้นไปเออย่อมหมดสิ้นไปเจ้าหนี้ไม่อาจขอใช้สิทธิ์หักลบกลบหนี้ได้กรณีสอง เจ้าหนี้ต้องห้ามตามกฎหมายอื่นเช่นในกรณีกฎหมายแพ่งคือ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้ากรณีเจ้าหนี้เป็น หนี้ค่าหุ้นในบริษัทลูกหนี้เจ้าหนี้จะขอหักลบกลบหนี้กับบริษัทลูกหนี้ไม่ได้เด็ดขาด เว้นแต่จะได้กำหนดไว้ในแผนฟื้นฟู กิจการเป็นอย่างอื่น กรณีที่สาม เมื่อศาลมีคำสั่งเห็นชอบด้วยแผน ถ้าแผนไม่ได้กำหนดไว้เป็นอย่างอื่นเจ้าหนี้ อื่น สิทธิของเจ้าหนี้ในการหักลบกลบหนี้ย่อมสิ้นสุด เมื่อศาลมีคำสั่งเห็นชอบด้วยแผนนะสิทธิของเจ้าหนี้ ที่จะหักลบกลบหนี้ย่อมสิ้นสุดลงตาม ที่ระบุไว้ในมาตรา เก้าสิบทับหกสิบ วรรคหนึ่ง